สวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วค่ะ กับเกมฮิตติดเกม สตรีม Call of Duty Mobile นะคะ EP ที่ 386 แล้ว แคปชั่นวันนี้คือ ถามว่าชีวิตช่วงนี้เป็นจังใด ตอบแต่เลยว่าเป็นตาฮักกะดอคุณเด้ <laughs> สวัสดียามเย็นนะจ๊ะ2 ชั่วโมงตรงนี้นะที่เราอยู่ด้วยกันเนาะมาคลายเครียดกันนะ นึกถึง คอนเทนต์พันธมิตรนะ ถ้าใครติดตามนะปูทำทีม5ไปเนาะแต่ว่ามีน้องคนนึง user คนนึงแหละเล่นเกมเหมือนกันเขามาเม้นว่าชอบตลกดีฮาดีเนาะก็เลยนึกถึงพันธมิตร จาก4เป็น8กำลังคิดว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะ <laughs> แล้วก็จะ ระหวาดระแวงขนาดไหนอะไรประมาณนั้นนะ5คนก็ยังจะแบบนี่อยู่แล้วเนาะถ้าเป็น8เนี่ยโอ้โห มันพยาค่ะ <laughs> วันนี้ไปหาหมอมา ไปอีกหนึ่งโรงพยาบาลนะที่ใบส่งตัวจากโรงพยาบาลเดิมนะคะ ต้องรักษา ขั้นที่3ก็คือฉีดโบท็อกนะ หมอบอกว่าฉีดไปแล้วจะมีอาการ กล้ามเนื้ออ่อนแรงประมาณ2 สัปดาห์ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากฉีดแล้วนะจะ stream ได้ไหม <laughs> ดูอยู่ มาค่ะได้2ช่องทางเหมือนเดิมนะคะ YouTube แล้วก็ Twitch ค่ะ ในฝั่งของ Facebook นะ ไอ้เจ้าแอป Turnip นั้นยังไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Facebook ได้นะไม่รู้เป็นอะไรนะคะอาจจะเป็นเพราะการอัปเดตของ Facebook นั่นเองจ้า เหลือ2ช่องทาง สวัสดีครับ46 Gaming ชื่อเล่นชื่ออะไรเนาะ เข้ามาแล้วนะคะฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอ3ก็3ช่องทางเลยเนาะ Facebook YouTube แล้วก็ Twitch จ้ะ ทำไมสัญญาณเน็ตเราเป็นสีแดง สีเขียวละ น้องอาร์มครับโอเค เรารอทีมนะคะ แล้วก็จะเข้าเล่นเกมที่ 18:30 น.ครับผม ปีนี้ ถึงจะตึงแค่ไหนก็ฮาเหมือนเดิม <laughs> เวลาเจอคนนะเจ้วิ่งหนีก่อนให้ลูกทีมเข้าหาเข้าชาร์จศัตรู ไม่หนีไปเฉยๆหนีไปเตรียมรถ เพื่อที่จะเก็บศพ มาหรือยังใครบ้างนะคะ จองคิวได้เลยนะ ขอเข้าห้องเลยนะ มาแล้วอ่ะ เจ้าชายมาเจ้าลูกชายมาก็กลับบ้านที่ประจวบนะคะ ยังไม่ได้มาเล่นกับแม่เลย กินข้าวกินปลาให้เรียบร้อยเด้อ <laughs> เพื่อนเรายังไม่มากันเลยนะคะเหลือ6 นาที ใช้มือถือครับ <laughs> ผมเรียกพี่จะต้องไหมเนี่ยคืออะไรไหมเรียกถูกไหมเนี่ยเหรอ ถูกต้องถูก พอเจ้42เป็นรุ่นลูกเลยล่ะ <laughs> รุ่นลูกเจ้เลยล่ะ <laughs> จะเรียกอะไรก็เรียกได้หมด ไม่เสียใจ <laughs> คนหนึ่งเจ้าพลเรียกลูกพี่ลูกพี่ <laughs> ได้หมดได้หมด แม่ปูเจ้ามาร์กก็เรียก เนาะเจ้ามาร์คที่เล่นคู่เป็นแม่ลูกจอมป่วนอ่ะเขาก็เรียกแม่ บางคนก็เรียกเจ้ บางคนก็เรียกพี่ <laughs> แล้วแต่จะเรียกบางคนก็เรียกยาย <laughs> 18:27 น.แล้วนะคะ เหลือ3 นาทีเด้อ อ่ะ มาทีนี้ เพื่อนยังไม่มานะคะ ก็คงจะได้ฉายเดี่ยวก่อน เดี๋ยวปิดกล้องนะคะขณะเล่นเดี๋ยวมันหน่วงเนาะ ใครพร้อมก็ขอเข้าห้องเลยนะจ๊ะ